นี่คือสมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ของทาง mibro ชื่อรุ่นว่า mibro Watch T2 ขีดสุดของความพรีเมียม แค่กล่องนี้บอกได้เลยว่าอย่างหรู ตัวนี้จะมีสายแถมมาให้เราถึง 2 สาย สายหนังที่ออกแบบเพื่อความหรูหรา ใส่ใช้งานได้ทั้งวัน และสายซิลิโคนเพื่อการออกกำลังกาย แถมรุ่นนี้ยังมีให้เลือกถึง 2 สี จึงสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง มาดูสเปคด้านข้างของรุ่นนี้นะครับ CPU ตัวใหม่ชิปเซ็ต 2 in 1 มี Bluetooth Call โทรออกได้รับสายได้ หน้าจอ AMOLED มี GPS ในตัว เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว 6 แกน มี Altitude และ Barometer รองรับการตรวจวัดการนอนหลับ 4PD วัดอัตราการเต้นของหัวใจ โหมดกีฬา 105 โหมด กันน้ำระดับ 2 ATM มีฟังก์ชัน NFC ด้วยนะ สามารถใช้งานได้นานถึง 10 วัน จึ๊บ นี่ ตัวจริงสวยไหมทุกคน เม็ดมะยมนี่ใช้วัสดุของสแตนเลสนะครับ ในส่วนของหน้าปัดนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้จากตัวนาฬิกาโดยตรงได้เลยนะ ดูหรูไหม ดูดิ นี่ เวลาจะออกกำลังกายทุกคน ใช้อันนี้ โอ้โห ดูครบถ้วน ดูวัสดุของรุ่นนี้นะครับ กรอบตัวเรือนแบบ cutting edge สวยไหม ดูสิ แล้วก็ด้านข้างนี่วัสดุเป็นโลหะนะทุกคน ลำโพงก็จะอยู่ที่ตรงนี้ รุ่นนี้สามารถโทรออกได้รับสายได้ ยังไม่พอนะ สามารถเปิดเสียงออกจากลำโพงแบบนี้ก็ได้ ขนาดหน้าจอใหญ่ 1.75 นิ้ว จอ AMOLED refresh rate อยู่ที่ 60 Hz ตัวนี้เป็นสายหนังนะครับ สายหนังที่มากับตัวเครื่องนะ เรียกว่าดูหรูกันเลยทีเดียว ในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เขาก็จะมีสายซิลิโคนมาให้เราแบบนี้นะทุกคน สายซิลิโคนนี่อย่างนุ่มอ่ะ มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็จะเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้ รุ่นนี้รองรับไฟสูงสุด 5 โวลต์ 1 แอมป์หรือว่า 5 วัตต์นะครับ ก็สามารถใช้อะแดปเตอร์แบบธรรมดาได้เลยนะ ในส่วนของการใช้งานนี้ไม่ยุ่งยากง่ายมากทุกคน มีปัดซ้ายไปขวาแบบนี้ หรือว่าจะปัดขวาไปซ้าย ปัดบนลงล่างก็จะเป็นการตั้งค่าด่วนนะ อย่างเช่น อันนี้น้ำเข้าเครื่อง เราสามารถกดระบายน้ำออกได้เลยนะ หรือว่าปรับแสง นี่ โอ้โห ปรับสว่างมาก ล็อกหน้าจอ QR code การตั้งค่า เห็นไหม ง่าย อย่างเราจะออกกำลังกายก็มาที่โหมดสปอร์ตหรือว่าออกกำลังกายแบบนี้ โหมดออกกำลังกายนี่มีถึง 105 โหมดเลยนะทุกคน ดูสิ มีเยอะมาก โอ้โห เรียกว่าเยอะเลยทุกคน เวลาที่เราใช้งาน GPS จะเหมาะกับการใช้ในที่โล่งแจ้งนะ เพราะว่าต้องมีการรับสัญญาณ GPS นะครับ ในส่วนของเรื่อง GPS เดี๋ยวเราไปพูดกันตอนทดสอบแอปกันอีกที เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานบ้าง ถ้าเราหมุนที่เม็ดมะยมตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัด Smart Watch เดี๋ยวผมเลือกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของเมนู กดที่ปุ่มเม็ดมะยมนะ นี่แล้วเราหมุนได้เลยนะทุกคน โอ้โห เป็นไง เราปัดที่หน้าปัดก็ได้นะ ตัวนี้ refresh rate 60 Hz นี่ดู smooth มากทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูที่มุมมองของแอปก่อน เขาก็จะมีอยู่ 3 แบบนะ รูปแบบน้ำตก อันนี้คือรูปแบบน้ำตกนะครับ รายการ แล้วดูฟอนต์นะครับ มองชัดเจน ตัวหนังสือภาษาไทยผมว่าโอเคขึ้นนะ ฟอนต์ใช้ได้นะ มุมมองตาราง อันนี้ก็จะเป็นมุมมองตาราง ขยายไม่ได้นะทุกคน เลื่อนได้อย่างเดียว นี่ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบมุมมองรายการให้ทุกคนดูก็แล้วกัน เพราะว่ามีคำอธิบายแล้วก็ดูเข้าใจง่ายนะครับ มาเริ่มกันว่ามีอะไรบ้าง การตั้งค่า ก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคล จอแสดงผลมุมมองแอป เสียงและสัมผัส สามารถตั้งได้นะครับ นี่เสียงการโทร ลืมบอกไป ถ้าเราจะกดถอยหลังนะ ให้มาเลื่อนแบบนี้ที่หน้าจอนะครับ นี่กดถอยหลัง เพราะว่าบางคนอาจจะหาปุ่มถอยหลังไม่เจอต้องกดปุ่มเม็ดมะยมแบบนี้ อันนี้บางครั้งมันจะออกมาที่ด้านหน้า ก็กดย้อนเอาแบบนี้ <laughs> นี่คือปุ่มย้อนนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนโหมดห้ามรบกวนเชื่อมต่อโทรศัพท์ภาษานู่นนี่นั่นต่างๆนานานะ อันนี้คือในส่วนของการตั้งค่าอัตราการเต้นของหัวใจออกกำลังกาย เมื่อกี้ดูไปแล้วนะ ออกกำลังกาย บันทึกข้อมูลกีฬา ออกซิเจนในเลือด คือหลังจากที่เราวัดแล้วเดี๋ยวผมวัดให้ดู หลังจากที่เรากดวัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีค่าต่างๆนานาให้เราดูอีก โอ้โห อันนี้เรียกว่าละเอียดมาก มีนอนหลับ มีตรวจวัดความเครียด ค้นหาโทรศัพท์ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ นี่ เสียงมาเลย มีสภาพอากาศ สภาพอากาศนี่ผมชอบมากเลยนะทุกคน ดูนะ มีบอกเป็นช่วงเวลา มีบอกเมื่อวานวันนี้หรือว่าวันอื่นๆนะครับ มีพระอาทิตย์ขึ้น มีพระจันทร์ขึ้น โอ้โห มีอะไรเยอะแยะเลยทุกคน เยอะมากกว่าปกติอ่ะ ในส่วนของการโทรศัพท์สามารถโทรออกได้ มีรายชื่อ โทรออกปุ่มกด โทรออกได้นะทุกคน ลองกดให้ดูก่อน นี่ขึ้นแล้วนะครับ โทรออกได้ กดวางสายได้ มีนาฬิกาจับเวลา จับเวลาถอยหลังกำหนดลมหายใจเครื่องเล่นเพลงนาฬิกาปลุก นี่นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลขปฏิทิน ลูกเต๋าโอ้โหอันนี้ชอบมากเราสามารถเลือกลูกเต๋าได้สูงสุด5ลูกนะ ต่ำสุด1เอาไว้เล่นคลายเครียดนะครับ นี่ถ้าออก6 4เอี่ยวนี่สนุกเลยนะ ดูสิ อันนี้เอาไว้เล่นสนุกสนุกนะไม่ใช่การพนันนะทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดถึงการพนันไม่ได้พูดถึงไฮโลเลยนะบ้าใครจะเอาไปเล่นไฮโลไม่มีหรอกอันนี้เอาไว้เล่นสนุกสนุกเท่านั้นเองทุกคนมีกิจวัตรประจำวันนาฬิกาโลกข้อมูลประจำเดือนของคุณผู้หญิงบารอมิเตอร์สำหรับบารอมิเตอร์ก็คือค่าความดันอากาศแล้วก็ altitude นี่คือค่าความสูงเหนือระดับน้ำทะเลแท็ก NFC สามารถบันทึกบัตรปลดล็อกประตูได้ถึง3ใบ อันนี้ผมไม่มีทดสอบให้นะผู้ช่วยเสียงนี่ลองกดเลย นี่นะครับมาแล้ว Google ผู้ช่วย Assistant หรือว่าจะกดเรียก Siri ก็ได้เพราะว่า Mibro Watch TS2 ตัวนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ในส่วนของ Always On Display ก็มีเหมือนกันนะทุกคน นี่ Always On Display กดเปิดได้ ก็จะมีให้เราเลือกค่าเริ่มต้นนะครับแบบเข็มนาฬิกาหรือว่าแบบดิจิตอลแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทดสอบลองแบบเข็มดูนะนี่นะครับอันนี้คือแบบเข็มนะทุกคนเดี๋ยวลองเลือกแบบดิจิตอลดู แบบดิจิตอลก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มาดูในส่วนของเครื่องเล่นเพลงกันบ้างกด play นะ นี่ play แล้วนะครับเห็นไหม แท็กถัดไป ย้อนกลับ กดหยุด เราสามารถให้เสียงออกที่สมาร์ทวอทช์หรือว่าออกที่ตัวสมาร์ทโฟนก็ได้นะให้กดที่ตรงนี้นะควบคุมเพลง
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าของที่ส่งมาจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ถ้าเราจะให้เสียงออกจากที่ตัวสมาร์ทวอทช์นะครับกดที่ตรงนี้นะเปิดเพลงผ่านนาฬิกา ลดเสียง เพิ่มเสียง นี่ได้ทดสอบลองฟังดูนะ
ถ้าใครยังจำได้นะครับตัวนี้กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซลโทรศัพท์ยังบรรจุปลากระพงตัวเองปลากระพงก็มา มาดูสิ
เมื่อกี้คือเสียงที่ออกจากลำโพงของสมาร์ทวอทช์นะ ใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองมาฟังเสียงจากใน Netflix ดูนะ
ขับร้องและทำนองโดยศิลปินสุดหล่อผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านหนึ่ง
สำหรับแอปที่ใช้งานก็คือแอปตัวนี้นะ Mibro Fit สามารถใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ดูนะครับนี่
เราสามารถแก้ไขการ์ดได้ด้วยนะอย่างผมไม่ได้ใช้เกี่ยวกับวัดค่าประจำเดือนนะผมกดตั้งแล้วก็กดออกนี่ลบออกได้ ค่าประจำเดือนก็จะหายไปนะครับแล้วเรามาดูกันนะ นี่การบันทึกกีฬานะอันนี้ก็คือที่ผมไปออกกำลังกายมาแล้วก็ที่ผมชอบนะเราสามารถดูได้ด้วยนะทุกคน ดูว่าเราเดินไปตรงไหนบ้างเราวิ่งไปตรงไหนบ้างแบบนี้ระยะทางระยะกิโลเท่าไหร่มีอัตราความเร็วมีแผนภูมิโอ้โหมีวัดหมดเลยนะถือว่ารายละเอียดเยอะแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับดูไม่ยุ่งยากการนอนหลับมีบอกหมดเลยนะความดันกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพ ดูรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็ดูการเชื่อมต่อนะครับจริงๆสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ผมใช้งานมาเกือบ2อาทิตย์แล้วนะ ชาร์จไปครั้งเดียวเองทุกคน <laughs> อึดมากมาดูที่หน้าปัดนะครับมาดูที่หน้าปัดนะครับ มีให้เราเลือกนี่หลายร้อยเลยนะทุกคน แบบคลาสสิกธุรกิจตัวชี้ เรียกว่าเยอะ <laughs> มีให้เลือกเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้ดูนะ การโหลดนะเฮ้ยอันนี้สวย ติดตั้งเลย เดี๋ยวดูนะครับ แค่เรากดติดตั้งอ่ะก็จะมาขึ้นที่ตัวสมาร์ทวอทช์เลยนะแล้วเราก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนที่เราตั้งไว้นะครับก็จะมีที่อยู่ในเครื่อง แล้วก็มีที่เราโหลดเพิ่มขึ้นมา อย่างอันนี้ผมโหลดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็อันนี้ที่โหลดมาเมื่อกี้ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆก็มีหมดเลยนะครับการแจ้งเตือนเป้าหมายกิจกรรมการตั้งค่าการนอนหลับเตือนสุขภาพ ก็จะมีแจ้งเตือนการดื่มน้ำมองข้ามเตือนเตือนการเคลื่อนไหวเตือนการเดินทางเตือนยาเตือนหนังสือเราเลือกได้นะอย่างที่ผมบอกอ่ะรายละเอียดของเขามีให้ดูเยอะเลยนะครับ สามารถใช้เป็นชัตเตอร์ได้ด้วยนะ นี่ ถ่ายแล้วดูนะที่ถ่ายไปเมื่อกี้มีแท็ก NFC อันนี้ผมไม่รู้จะทดสอบให้ยังไงเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ <laughs> ไม่มีการ์ด NFC ไว้ทดสอบเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าสามารถคีย์เอาการ์ดของรถ EV มาใช้งานได้ด้วยหรือเปล่าถ้าใช้งานได้นี่โคตรเท่เลยนะใส่ปุ๊บแตะที่กระจกรถใช่ไหมแล้วก็ปลดล็อกโอ้โห อยากทดสอบงานแต่ไม่มีรถนะครับ <laughs> ในส่วนของเรื่องราคาของรุ่นนี้ปกติราคาเขาจะอยู่ที่ 3,490 บาท ช่วงนี้เป็นช่วงโปรนะครับ เขาจะมีคูปองส่วนลดให้เราอีก 500 บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Mibro Watch T2 ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจและผมชอบมากเลยนะ ดีไซน์ไม่เหมือนค่ายผลไม้นะ เหลี่ยมเหมือนกันแต่ดูการดีไซน์ดูการตัดขอบไม่เหมือนกันนะ ก็ดูมีเอกลักษณ์นะครับ น่าใช้มากตัวนี้ ช่วงนี้ราคาพิเศษด้วย 2,990 บาทเท่านั้นเอง